สวัสดีครับ วันนี้คูนก็จะมาสอนวิธีการสั่งซื้อของใน Coupang นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราดูในวงกลมนะครับ จะเป็นจรวดสีฟ้า จรวดสีฟ้าจะเป็นการสั่งซื้อของแบบส่งด่วนนะครับ ของจะถึงเราภายใน 1 วันนะครับ อย่างสั่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ แต่กฎของการสั่งจรวดฟ้านะครับ คือเราจะต้องสั่งของให้ครบ 19,800 วอนนะครับ ถ้าเราสั่งไม่ครบเราจะสั่งซื้อไม่ได้นะครับ เราก็ต้องพยายามสั่งตามยอดที่เขาระบุไว้นะครับ จะได้สั่งได้ครับ แต่วันนี้คูนจะมาลองสั่งแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวคูนจะลองสั่งซื้อสินค้าในวงกลมนะครับ ตัวที่ยอด 22,700 วอนนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ให้เราดูในวงกลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นวันที่ที่เขาระบุนะครับ ว่าของเราจะถึงวันไหน อย่างในคลิปนะครับ ของจะถึงเดือน 7 วันที่ 6 นะครับ เขาจะระบุบอกเลยว่าของถึงวันไหนครับ แล้วเราก็กดตกลงในวงกลมสีแดงเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมสีขาวจะเป็นตะกร้านะครับสำหรับใส่สินค้าของเรานะครับ ช่องสีน้ำเงินจะเป็นการกดสั่งซื้อนะครับ ส่วนในวงกลมนะครับ จะเป็นการเพิ่มจำนวนสินค้า อยากได้กี่ชิ้นเราก็กดบวกได้เลยครับ เราก็กดตกลงตามลูกศรชี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้นะครับ อยากให้ทุกคนตรวจทานที่อยู่เบอร์โทรของเราให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถูกต้องไหม ที่อยู่ที่เราจะส่งมันใช่ที่อยู่นี้ไหมนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุด แล้วก็กดตรงตัวสีน้ำเงินเลยครับ เป็นการกดสั่งซื้อครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตามวงกลมสีแดงได้เลยครับ เมื่อเรากดวงกลมสีแดงเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็กดวงกลมสีเหลืองต่อได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการสั่งซื้อนะครับ มันก็จะให้เลขบัญชีธนาคารมากับยอดที่เราจะต้องโอนนะครับ เราก็ไปจัดการโอนให้เรียบร้อยได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ